สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนู นึ่งปลานิลกันนะครับผมขั้นตอนแรกก็ ใส่น้ำลงไปนะครับเราก็จะต้มน้ำ ให้มันเดือดได้ที่เลยนะครับผม จากนั้นก็ใส่ปลานิลลงไปนะครับวันนี้ ได้ปลานิลตัวเล็กมานะครับผม แล้วก็ใส่พวกตะไคร้นะครับเราก็จะทุบให้มันแตกๆนะครับตามด้วย ใบมะกรูดนะครับผม แล้วก็ข่าแก่นะครับตัวนี้ก็จะช่วยดับกลิ่นคาวของปลาได้ด้วยนะครับผมจากนั้นก็เพิ่มความหอมด้วยตัว ใบแมงลักนะครับผม จากนั้นเราก็จะนึ่งทิ้งไว้เลยครับ ระหว่างรอนะครับเราก็จะมาทำ น้ำจิ้มแจ่วปลาร้านะครับผมเราก็จะใส่เป็นตัวพริกแดงจินดาตามด้วยพริกหยวกนะครับผม ลงไปคั่วให้มีกลิ่นไม่ไหม้สักนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ความหอมจากกลิ่นไหม้ด้วยนะครับผม คั่วไปเรื่อยๆจนได้ประมาณนี้ก็พอนะครับจากนั้นเราก็จะใส่ลงไปในครกเลยนะครับ แล้วเราก็จะตำให้ละเอียดเลยนะครับผม ตำไปเรื่อยๆได้เลยครับ ตอนนี้กลิ่นก็จะหอมมากเลยนะครับผม จากนั้นเราก็จะใส่เกลือนะครับตามด้วยผงชูรสครับผม แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปสัก หนึ่งทัพพีครึ่งนะครับ คนๆให้เข้ากันจากนั้นก็ใส่เป็นตัวมะเขือเทศลงไปครับ ค่อยๆตำเบาๆให้ส่วนผสมเนี่ย ละเอียดเข้ากันดีเท่านี้เราก็จะได้ตัว น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าของเราแล้วนะครับ กลิ่นก็จะหอมมากเลยนะครับผมรสชาติก็เผ็ดแซ่บจัดจ้านนะครับ เรานึ่งปลานิลของเราจนสุกได้ที่แล้วเนี่ยเราก็จะตักขึ้นมาพักใส่จานไว้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะต้มน้ำไปให้มันเดือดอีกสักครั้งนะครับแล้วก็จะ นำตัวกะหล่ำปีนะครับผมลงไปนึ่งต่อได้เลยครับ กะหล่ำปีเวลานึ่งออกมาแบบสุกๆแล้วเนี่ยรสชาติก็จะหวาน อร่อยมากเลยนะครับผม นึ่งไปสักพักก็พอนะครับเพราะว่าตัวกะหล่ำเนี่ยมันก็สุกง่ายอยู่แล้วนะครับ เท่านี้เราก็จะได้แล้วครับผมกับสำหรับกะหล่ำปีของเรา เสร็จแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับกับเมนูนึ่งปลานิลแล้วก็นึ่งกะหล่ำปีกับน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าครับผม